สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็เช้าวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เช้ามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับผม แปลงหญ้าไนนะครับ ที่เราได้ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้อายุหนึ่งเดือนนะครับผม ได้ลงปลูกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็พามาเบิ่งว่าอายุหนึ่งเดือนเขาจะเริ่มเติบโตเขาเป็นจั่งใดแน่นะครับ ความสูงตัวนี้เฉลี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ เซนถึง สามสิบ เซนนะครับ แต่ว่า บ่ทันแตกหนานะครับ ลองเบิ่งข้างล่าง เพราะว่าเราบ่ทันได้ตัดนะครับ ถ้าปลูกใหม่สิประมาณตอที่สองที่สามนะครับ ถึงจะเต็มนะครับ ทั้งตัวที่สูงแล้วก็ตัวที่แตกหน่อแท่งใหม่ก็มีนะครับ สั้นๆก็ยังมี มันจะแตกออกไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้เขาก็จะปล่อยไปอีกนะครับ ปกติก็เขาก็ให้ตัดได้นะครับผม อายุประมาณ สามสิบ วันนะครับ หรือหนึ่งเดือนนี่ก็สามารถ ตัดหรือว่าเกี่ยวให้งัวเขากินได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็จะ รอไว้อีกก่อนนะครับ จักหน่อยนะครับ ช่วงที่เขาลงปลูกเป็นปลายฤดูฝนนะครับ เป็นปลายฤดูฝนนะครับ ปลูกวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ ช่วงนั้นก็พายุโนรูเข้าพอดีนะครับ เราก็ได้ลงปลูกไป ก็ครบหนึ่งเดือนเต็มพอดีนะครับผม มื้อนี้ก็เลยพามาอัปเดตมาให้ชมนะครับ คันฝนตก เร่งๆก็น่าจะ เจริญเติบโตดีกว่านี้นะครับ เอาพามาชมนะครับ พอหน้าแล้งมาเราก็จะมีระบบสปริงเกอร์นะครับ เพราะว่าอยู่นี่ประสบปัญหานะครับผม ช่วงหน้าฝนนะครับ ฤดูฝนเนี่ย หญ้าจะบ่เจริญเติบโตเลยนะครับ เพราะว่าสองปีมาแล้วเราเจอปัญหานะครับ ปีที่แล้ว เราปลูกเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ยกร่องปลูกนะครับ ก็บ่พอมาเจอหน้าฝนก็เจอปัญหา น้ำมันขังน้ำมันหึมนะครับ หญ้าเราก็ชะงักการเจริญเติบโตคือบ่ใหญ่เลยนะครับ แม้กระทั่งหญ้าหวายหรือว่าเจ้าพืชนี่ก็ยังบ่ใหญ่นะครับ ก็เลยปีนี้เลยเปลี่ยนแผนใหม่ ปลูกเป็นเนเปียนะครับ แล้วก็บ่ได้ยกร่องนะครับ ก็คือปลูกไปเลย เพราะว่าปีกายเรายกร่อง เพราะว่าน้ำมันขังตามร่อง ปีนี้เราลองเบิ่ง แรกๆตอนตกฝนตกใหม่ๆก็โอเคนะครับ ดินน้ำมันก็บ่ขังนะครับ น้ำมัน ก็จะไหล เพราะว่าพื้นที่เราเอียงนะครับ สโลปลงมาเลย แต่พอฝนตกหนักๆนะครับ เข้าสู่กลางฤดูฝนนี่เริ่มประสบปัญหาคือกันนะครับ หญ้าเนเปียนี่บ่เจริญเติบโตเลยนะครับ แม้แต่ เนเปียปากช่องนะครับ หญ้าหวานเราก็มีผสมอยู่นะครับ แล้วก็ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ เราลองปลูกทั้งสามสายพันธุ์นะครับ ก็บ่ประสบผลสำเร็จนะครับผม เพราะว่ามา ก็คือว่าง่ายๆก็คือว่าตายหน้าฝนนะครับผม ชะงักการเจริญเติบโตนะครับเราก็เลยตัดสินใจนะครับ ปีนี้ได้ปลูกหญ้าสองเทื่อนะครับผม เพราะว่า ก็ต้องตัดสินใจ ก่อนที่จะเบิดฤดูฝนนะครับ เพราะว่า ผมตอนแรกก็ลังเลนะครับ ว่าจะลองปลูก มีหญ้าไนกับหญ้าแพงโกลานะครับ พอศึกษาเบิ่งเพิ่นก็ว่าหญ้าไนนี่สิโตเร็วกว่านะครับ แล้วก็เขตพื้นที่ใกล้ๆผมเนี่ย ราคาของท่อนพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ก็คือบ่สูงคือแพงโกลาแพงโกลาสิราคาสูงกว่านะครับ เราก็เลยตัดสินใจปลูกนะครับ อยู่นี่พื้นที่ตรงนี้สามงานนะครับล็อกนี่ พื้นที่สามงานเราใช้ท่อนพันธุ์อยู่นี่ ห้าร้อยกิโลนะครับ ห้าร้อยกิโลนะครับ ตัวนี้เป็นท่อนพันธุ์ อายุ บ่เกินหนึ่งเดือนนะครับ ตอนเราไปเอาเขาบอกนะครับ ตอนแรกผมก็ ก็คิดอยู่ว่าโอ้ท่อนพันธุ์อายุหน่อยมันจะเกิดบ่น้อ มันต้นอ่อนแห้งนะครับต้นอ่อนๆประมาณส่ำนี้นะครับ ตามที่เราได้ไปซื้อมานะครับต้นบ่สูงเฉลี่ยประมาณสามสิบเซนนะครับเรามามีอยู่สองขอนะครับ ก็คิดว่าโอ้เพิ่นคือขายท่อนอ่อนให้แท้ แต่พอมาปลูกเบิ่งผมว่ามันได้ผลดีนะครับเพราะว่าไอ้ถั่วที่สูงๆเนี่ยมันจะเป็นท่อนเก่านะครับที่มันพุ่งขึ้นเลย ส่วนที่ตาใหม่ตาที่น้อยๆออกตามขอเนี่ยจะเป็น ที่มันออกจากขอมันนะครับ สูงๆหนาๆเนี่ยเป็นท่อนพันธุ์ตัวเก่าเลยนะครับมันบ่ตายนะครับ การปลูกเขาก็ให้รถมาปั่นนะครับเพราะว่ารถไถเขาสิมาไถตอนแรกเขาอยากมันติดแห้งนะครับเพราะว่ามันหนาฝนมันเละแห้งเขาก็เลยปั่นเอาเลยผมปั่นประมาณสามรอบสี่รอบนะครับบ่ได้ไถนะครับปั่น ตัดหญ้าเก่าออกให้เบิดนะครับแล้วก็ปั่น ปั่นแล้วก็เอาท่อนพันธุ์มาหว่านนะครับหว่านหว่านหว่านเฉลี่ยแล้วก็ใส่รถไถนาเดินตามนะครับรถตุกๆเฮาใส่ล้อเหล็กนะครับ ก็ เดินย่ำนะครับ แต่ว่าคันพื้นที่ที่ใดก็คือเป็นตมเลยปั่นนี่แล้วมีน้ำขังเป็นตมเนี่ยก็ บ่ต้องใช้ย่ำนะครับเพราะมันจะลงลึกเกินเฮาก็ ใส่เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดใหญ่หรือว่าเป็นถังสองร้อยลิตรกลิ้งเอานะครับขอแค่มันแตะๆน้ำก็พอนะครับ แต่ของเฮามันบ่ถึงขนาดเป็นเลนเป็นตมขนาดนั้นนะครับแต่ก็เป็น ดินที่ ชุ่มน้ำธรรมดาเฮาก็เลยใส่รถตุกๆนะครับรถไถนาน้อยใส่ล้อเหล็กเฮาก็ย่างย่ำนะครับ เดินย่ำตามรอบ ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับผม ก็ถือว่าก็ โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งต่อสองต่อสามว่ามันสิหนาบ่ แปลงที่เราไปรับท่อนพันธุ์มานี่โอ้ของเขาหนางามแฮงนะครับคือเต็มทุกพื้นที่เลยนะครับ แล้วเพิ่นก็บอกว่าปลูกหญ้านี่บ่ผิดหวังนะครับเพิ่นว่ามันสิคุมวัชพืชได้คุมพวกหนามผีหมอบหรือหญ้าหวายหญ้าหยังนี่สิสู้มันบ่ได้นะครับ แต่ว่าต้นนั้นเพิ่นปลูกในนานะครับเนาะ ของเรานี่มันบ่เป็นงานนาเด้มันเป็นพื้นที่ เอียง slope ซื่อๆแล้วก็ดินทราย ก็หน้าฝนนี่ก็น่าสิบ่มีปัญหานะครับเพราะว่านี่ขนาดเราปลูกใส่ฝนนะครับถ้าเป็นหญ้าพันธุ์อื่นปลูกใส่ฝนนี่บ่เกิดนะครับ ดินหม้องนี้มันหึมแรง อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าต้องเบิ่งหน้าแล้งว่าเพิ่นสิสู้แล้งบ่นะครับ ก็เลยลองปลูก พามาชมนะครับผมพื้นที่อยู่นี่สามงานและอีกล็อกหนึ่งตัวนี้ผมก็เลยตัดสินใจปลูกนะครับ ตัวนี้ปลูกไปวันที่สามนะครับของเดือนนี้นะครับนี่อายุบ่ทันฮอด หนึ่งเดือนนะครับได้ยี่สิบมื้อนะครับพอมื้อนี้ก็ยี่สิบสาม เนี่ยยี่สิบวัน แต่ความสูงสูงแค่เฉลี่ยประมาณบ่เกินคืบนะครับ แต่ว่าเกิดหนานะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นท่อนพันธุ์แก่นะครับ ยาวประมาณเมตรห้าสิบนะครับ เมตรเมตรห้าสิบสองเมตรก็มีนะครับ เป็นท่อนพันธุ์ที่แก่ ผู้เจ้าของเพิ่นว่าท่อนแก่นี่มันสู้ตัวอ่อนบ่ได้เพิ่นว่า ตอนแรกผมว่าสิถามเพิ่นอยู่ว่าตัวอ่อน คือรอบก่อนคือได้เอาไอ้ท่อนพันธุ์ที่มัน บอกง่ายๆก็ซ้ำเพิ่นตัดให้งัวกินนะครับผมคิดว่าโอ้เราฟ้าวขายบ่แท้ๆบ่แม่นนะครับเราก็บอกอยู่ว่าตัวอ่อนสิติดเร็วกว่า คือยอดของมันเองของท่อนพันธุ์น่ะมันสิเป็นตัวขึ้นนำนะครับคือจั่งแปลงนั่นนะครับ ยอดมันเนี่ยสิพุ่งขึ้นเลย แม่มันนอนๆอยู่สิพอมันติดปุ๊บยอดมันสิตั้งขึ้นแล้วพุ่งขึ้นเลยมันเฮ็ดคือหนาแรงนะครับสูงและหนา แล้วขอมันจะค่อยตามมาแต่ว่าคันเป็นท่อนพันธุ์ที่แก่อายุหนึ่งเดือนถึงสองเดือนขึ้นที่ยาวๆประมาณนี้นะครับ มันก็จะตัวยอดมันสิบ่ค่อยขึ้นนะครับเพิ่นว่ามันสุดแล้วแต่มันสิแตกตามขอมันนะครับขอมันฮอดไสมันสิพุ่งมาแตกช้าแหน่แต่ว่าสิหนาแล้วว่ะ ก็แม่นความเพิ่นอีหลีนะครับผม ก็เพิ่นปลูกเป็นอาชีพนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ลงไปหกร้อยกิโลนะครับอยู่นี่พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ก็ลงไปประมาณหกร้อยโล ผมว่าท่อนหนานี่ท่อนยาวๆเนี่ยท่อนที่มันแก่เนี่ยผมว่ามันหว่านง่ายนะครับแนมเบิ่งคือจั่งมันทั่วกว่ากันตอนนั้นท่อนมันสั้น เราก็หว่านคือจั่งมันบ่ทั่วแต่ว่าข้อดีของตอนนั้นก็คือมันขึ้นไวนะครับ นั่นอายุหนึ่งเดือนนะครับอันนี้อายุยี่สิบวันนะครับแต่ว่าตัวนี้สิหนากว่า หนากว่าคือท่อนพันธุ์มันยาวแล้วมันหลายขอนะครับ เราก็ปลูกวิธีเดียวกันนะครับผม แต่ตอนนี้ปลูกมาแล้วฝนบ่มานะครับ เราก็ใส่สปริงเกอร์เอามันก็อาจจะเป็นนำการรดน้ำสปริงเกอร์บางที่มันก็บ่ทั่วนะครับตามมุมตามหยัง ก็อาศัยน้ำหมอกน้ำหยังแหน่นะครับ คันปลูกใส่ต้นฤดูฝนผมว่าว่าน่าสิ work นะครับ หรือบ่ซั้นก็เป็นปลูกตามนานะครับเพราะว่าเจ้าของเพิ่นเนี่ยปลูกตามนานะครับผู้ที่เราไปเอาท่อนพันธุ์แล้วเพิ่นสูบน้ำใส่นะครับ มันจะดูแลง่ายกว่ากันนะครับเพราะว่าหญ้าประเภทนี้เขาบ่ย้านน้ำนะครับผมแต่เพิ่นก็บอกว่ามันทนแล้งครับบ่ตายเราก็เลยอยากลองเบิ่งนะครับ เราปลูกมาสองปีแล้ว หน้าแล้งก็งามดีนะครับ ทั้งหญ้าหวานทั้งหญ้าเนเปียนะครับ แต่ว่ามาเจอปัญหาหน้าฝนนะครับ ช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาช่วงนี้นะครับ กันยานะครับ โอ้ไปบ่เป็นเลยนะครับหญ้าบ่ใหญ่ช่วงนั้นพอดีเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิดบ่มีหม้องผูกงัวแฮ่งแต่ งัวเฮาก็เลยชะงักเลยนะครับ กินแต่เฟืองแหน่ก็หาหญ้าตาม ข้างทางแหน่ตามกันแท่แหน่นะครับ ตัดนะครับ มันก็เลยมาลองสู่เบิ่งปีนี้ปลูกเทื่อสองเทื่อนะครับ ปลูกเทื่อที่สองนะครับภายในรอบปี เมื่อยแล้วนะครับ ปลูกแต่หญ้าสองปีแล้วนะครับ ก็เลยลองสู่เบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวตอนนี้สำหรับท่อนพันธุ์ที่มันแก่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาอัปเดตช่วงอายุหนึ่งเดือนนะครับ ว่ามันสิซ้ำกันบ่ ส่วนฝั่งพุ่นหนึ่งเดือนพอดีนะครับ ปลูกวันที่ยี่สิบสอง มื้อนี้ก็ยี่สิบสามก็ครบหนึ่งเดือนเต็มนะครับผม ส่วนตัวนี้ปลูกวันที่สาม ก็ได้ยี่สิบวันพอดีนะครับ จากมือที่เขาปลูก วิธีการก็ปลูกแบบเดียวกันนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่แนะนำว่าหว่านแล้วเอารถ อ่าเอารถไถใหญ่น่ะที่ว่าเครื่องปั่นน่ะเพิ่นว่ามันสิลงลึกโพดนะครับหญ้าพวกนี้แค่มันแตะๆแต่บ่ให้มันลอยนะครับถ้ามันลอยมันสิแห้งมันแตะๆดินหรือว่ามันฝังลงไปแหน่มันก็สินิดหน่อยบ่ให้เลิกแห้งมันสิแตกไวเพิ่นว่า เราก็ต้องเชื่อผู้ที่เพิ่นเคยปลูกนะครับ มันดีทั้งสองแบบนะครับ แบบที่ว่าท่อนพันธุ์แก่หนึ่งก็คือ ใส่ปริมาณที่น้อยกว่านะครับสำหรับของผมว่าผมว่าตัวนี้อาจจะซื้อแต่แรกแค่ห้าร้อยโลก็น่าสิโอเคนะครับ แต่เพิ่นก็ว่าคำนวณมาแล้วเพิ่นว่าใส่ประมาณหกร้อยเพิ่นว่า ผมก็เลย อยากให้มันแล้วเทื่อเดียวนะครับเลื่อนกันนิดหน่อย คือเราได้ลงทุนไปแล้ว มีเปรียบเทียบทั้งสองอย่างนะครับ ท่อนพันธุ์แก่เนี่ยขอมันสิหลายนะครับเนาะ มันสิยาวบางตัวนี่ยาวได้สองเมตรกว่านะครับ ระยะท่อนพันธุ์นะครับ อายุถ้ามันแก่บัดนี้ขอมันหลายมันก็สิแตกตามขอถ้ามันฝังไปเวลาเราหว่านก็เนี่ยมือมันทั่วนะครับคือจั่งมันหนาแต่ตัวสั้นนี่ก็คือข้อดีมันก็คือมันจะยาวเร็วนะครับเพราะว่ายอดเก่าน่ะมันจะเป็นตัวขึ้นเลย แล้วตามขอมันสิทยอยตามมา ก็ดีคนละแบบนะครับผม กะ มื้อนี้ก็มาลองอัปเดตให้พี่น้องเกษตรกรได้ ชมนะครับเป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกนะครับ สำหรับผู้ที่ประสบปัญหาคือผมแต่สำหรับพื้นที่ใดที่ว่าบ่มีปัญหานี่ ผมก็ แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับเนาะผู้ใดปลูกกินนี่เพราะว่าหญ้าแต่ละสายพันธุ์มันมีข้อดีของแต่ตัวมันเองนะครับ ข้อดีคนละอย่างนะครับผมหญ้ากินนี่ก็ดีหญ้าลูซี่ก็ง่ายนะครับลูซี่ถ้าเราใช้เครื่องตัดนี่สิง่ายแรงนะครับ แต่ว่า คันพื้นที่ใดที่บ่มีปัญหาเรื่องน้ำคือของผมนะครับเราก็เลือกเอาเลือกให้มันเหมาะกับพื้นที่ของเรานะครับผมหญ้าแต่ละสายพันธุ์ก็ดีเบิดนะครับ ก็เอามาให้รับชมเบิ่งนะครับผม เป็น มื้อนี้งัวเฮาก็ได้กินเฟืองนะครับ เฟืองเกี่ยวนะครับ เฟืองรถเกี่ยวเฟืองใหม่นะครับ หอมๆ รอบแรกของปีเลยนะครับ มีบางนาเพิ่นเป็นข้าวเพิ่นเกี่ยวนะครับ เพิ่นหว่านแต่หัวปี เฮาก็ไปขอเพิ่นมาได้รถปิกอัพหนึ่งนะครับ ก็กินมาได้สองมื้อนะครับผม อ่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมเป็นการอัปเดตนะครับหญ้าไนนะครับ อายุหนึ่งเดือนนะครับ ให้ชมเบิ่งซื่อๆนะครับ แปลงนั้นเฮาก็สิเอาไว้จักประมาณจัก ถ้าเป็นไปได้ก็สองเดือนก็น่าจะดีนะครับ ผมถึงจะเริ่มเกี่ยวนะครับ ตอนแรกผมจะบ่ตัดนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยดินเฮาปั่นมันจะ อาจจะบ่เสมอกันตัดไปอาจจะไปตัดถืกหากถากหยังนะครับ ถืกโค่นต้นมันออกเลย เพราะว่าใบตัดหญ้าเฮาใช้เป็นแบบมือตัดนะครับ ก็เลยรอบแรก ว่าจะลองเอามือเกี่ยวเบิ่งนะครับ แต่ว่าสิให้มันได้อายุกว่านี้ก่อนนะครับ อาจจะจักสี่สิบห้ามื้อหรือว่าสองเดือนนะครับ เป็นไปได้ก็อยากไว้จักสองเดือนจั่งสิเกี่ยวนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ